พริกสวยได้ใหญ่อยู่นะ ยางขาดนี่มันติดนี่
เขาบอกอยู่วิกฤต
100 เมตรเยอะมันไม่ได้ตัดเลย
นี่นะ มันตะล่อมน่ะ เก่งเลย
ไม่อยากออกเลย เอาดีนะครับท่าน
ที่มันลงบ้าน
เดี๋ยวก็บอกหลุดมือ
มันไม่ยอมออกมันยังไง
ไม่ใช่พัน
ดูพันพี่เหรอพันป่ะพี่
อะไรวะเนี่ย
มันจะลอยแล้วนะ
ปลาไป
ขึ้นหัวหันข้างไง
หันข้างให้ รอแม่งตรงตรงเลย
มา
ก็จะฟูดิ
บิดดิ
บิดแล้วบิดครับฟู ไกลแล้วนะ
ลอยแล้วนะ มา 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 เนี่ยปลาลอยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเข้าลิง
ปลาลอยแล้ว ลอยแล้วจริง
อยู่ไหน หาไม่เจอ บางกล้องบางกล้อง
ลอยแล้ว
ติ๊กต็อกจงเจริญ แต่น้ำมันก็ไม่แรง
ขาขวางเลย
แต่กลางตัวเลยมั้ง ไงให้พันก็บอกครับป่ะ
จับไม่ได้เลยเนี่ย ปลาลอยแล้ว น่าจะโดนแน่นโดนขวางตัวเลยเนี่ย ตะล่อมมาอย่างเลี้ยงอย่างลูกอ่ะ สักชั่วโมงหนึ่งให้เมมเต็มไปเลย
มือเยอะในตำนานครับ ไอ้บีมเนี่ยมันทำให้เขาไม่ได้ยิงปลาหรือเปล่า
มึงคนเดียวเลยบีม นาน ปลาน่าจะขวางเลย แต่มันลอยแล้วล่ะปลา ทำไม่ได้ลอย
ใช่ไม่อยากกด
เล่นกันมีติดใจ ยาว ขวางน่าจะขวางเลยแหละเขาขึ้นขวางมาเลย
ที่ไหนไม่รู้ครับเดี๋ยวเห็นแล้วปลาอยู่นู่นเฮ้ยมันว่ายเข้าร่องน้ำเลย สู้เขาครับ โอ้โหเขาสีเหลืองเขาชัดแป๋วเลยกล้อง <laughs> เรากล้องโคตรเออ เอาสิ
ปลายอมแล้ว
ไม่เนาะ
ปลาลอยแล้ว มันไม่กล้าเดี๋ยวมันดิ้นออกเดี๋ยวขาด
นี่ครับอะไรขาวๆเลยนะ นู่นนู่นนู่น
ร่องนั้นเนี่ย
ร่องอยู่นี่แล้วก็ร่องอยู่นู่นมันเข้าร่องนู้น
มานี่มาร่องนี้นี่ลูกมาร่องนี้นี่ลูก
เอามาแล้วลอยแล้ว
มานี่มานี่
ห่างมาว่ะได้ต้นห่างว่ะ
น่าจะโดน3 ตัว
อ้าวมันร่อนเลยตีแล้ว บังกล้อง
แล้วรีบไม่กล้าถึง
ไม่ได้เล็ก
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
เฮ้ยอะไรมันจะเข้าหลิมป่ะ
ปุ๊บปุ๊บขาดเลย
อย่าจะปีนเลย
ปลาบึกครับปลาบึกครับ ปลาบึกนี่ตัวนี้โล30
ใส่แล้วมันทำตะกาวัดเทพไว้สักอันสัก50 เมตร
อย่างไรยาเนี่ยนี่ขโมยตัดซะเลยแล้วก็ขับรถไปละ ยังไม่รู้เลยว่าเชือกไหนวะเอาไปเชือกไหนวะเนี่ยแล้วก็ตัดของมันไปเนี่ย ประมาณ50 เมตร ยิงอย่างนี้มันไม่ออกอ่ะ พอม้วนไปได้5 รอบ 6 รอบบิดเลย5 รอบ 6 รอบบิด5 รอบ 6 รอบบิด ก็ทำให้หลุด
ใครทำให้เขาบอก
อย่าปล่อยให้ กดลงพอแล้ว รอซ้ำนะ รอซ้ำนะ
น้ำแรงเหมือนกันนะเนี่ย
รอซ้ำนะ เนี่ยมันร้องนานไล่หมดแล้วเนี่ย เรายิงแบบตัดหัวใจดิ
ยางยังหลุดเลยเห็นปะเนี่ย พันพีทียังหลุดไม่ออก
ก็ขึ้นแป๊บมาเลย
ขาวโล่แล้วก็ค่อยพลิก
ลง เนี่ยลงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวดึงเข้าให้
ทำไม่ได้ไง
จะโดนปะล่ะ
เอาตัดเย็นๆป่ะทำอย่างเงี้ย
ไปลากแล้วเดี๋ยวดึงเข้าตะลิ่งให้ น่าจะกลางตัวเลยแหละเพราะขึ้น ลูกขึ้นสวยจัง อะไรไม่ว่ามาตั้งไกลกลัวจะหลุด
ใหญ่
อีก เร็วเดี๋ยวมันจม เร็วเร็ว เร็วเดี๋ยวมันเข้าตะลิ่งแล้ว เร็ว เดี๋ยวเข้าตะลิ่งเดี๋ยวมา เร็ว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 
จมแล้วจมแล้ว
เร็ว ตามนี้
โอ้ยเหี้ยลงก็ไม่ใช่ตื้นไอ้
เร็ว
คนลึก
เอาเลย ปลาจม เร็ว เร็วเร็ว เร็วเลย
เฮ้ยเบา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 
เอา ไปแล้วติดแล้ว
นิดนึงนิดนึง นิดนึง
เร็ว
ตามถอดลูกดอกเลย
ไปแล้วเลย บอกอะไรกันวะ ถ่ายคลิปไปเลยถ่ายคลิปไปเลย ถ่ายป่ะ
โทรศัพท์มาวางก่อนเด้
แจ๋ว เป็นไง ใหญ่ซะด้วย120ขายไปเนี่ยตัวเนี้ย ยัง <laughs> ต้องเลี้ยงอย่างลูกเงี้ย ได้อยู่
อูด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 
หมูมาอีกแล้ว ตายปะไหนวะเนี่ย เล่นเลยเล่นเลยที่เล่นเลยแม่ต้องหัวยืนร้อง ทำไม่หน่อยนะ ทำเลยนะ
เอ้าถ้าโดนปลามันไม่ถ่ายคลิป
อย่ายิงลีดนะไม่เอานะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เอ้า ก็ โดนโป๊กไปทีนึงนะไม่แต่ไม่ถูก
ต้องเตะเบียร์ผมนะ
เดี๋ยวหัวขึ้นเหี้ยลงเลย
มือแล้วนะครับพี่ ปั๊มปลาโดนแล้วนะ
เอ้าเส้นไหนแน่วะเนี่ย
เอ็งนะโทรศัพท์อ่ะ โอ้โหถ่ายคลิปคลิปนึงจะหมดอยู่ข้าง ตกไม่เจริญ เอาละ มือหนึ่งของประเทศไทยครับ มือจะไหม้แล้วตอนนี้ ถ่ายคลิปอยู่
ไม่ช่วยเลย ตายแล้วก็เล็ก
มันก็
เทโพ เทโพหนึ่งไงกูว่าแล้วว่าเทโพเหี้ยมันบ้า
ถ้าอย่างเงี้ยมันจะพัง นี่ของแก้มันตรงแล้วเนี่ย
ไปแล้วนะไปแล้วนะ
แก่ละ มาอีกปมนี่ครับ เขาว่าข้าจะเหนื่อยอยู่คนเดียว
นี่โยนอันนี้ก็บอกไว้ก่อนแล้วก็ค่อยสางแล้วก็ปล่อยไป
เดี๋ยว ผม ก่อนไปแล้วไปแล้ว โอ้
แค่นี้ อย่าไปบี้
เดี๋ยวปลาอยู่ไหน
อย่าไปบี้ดิเดี๋ยวเขาก็เองนะพันนะไปบี้อยู่นะ
พยายามตึงนะ
ปลาอะไรเนี่ย ขึ้นจากน้ำมาเมื่อกี้เนี่ย หน้าไม่เป็นงี้กันไม่รู้
คนเคลื่อน
มึงดู เนี่ย
งอนกันมา
งงเลย